แป๊บนึงนะผมต้องกินปลาก่อนประเด็นอะ ก่อนที่ผมจะตาย เร็วๆหน่อยปลา อ่า โอ้โหเกือบตายเฮีย คืออะไรอ่ะทำไมมันใส่ไม่ได้อะ อ๋อ ทำไมปลามันใส่ไม่ได้วะ มันให้ผมกินเลยอ่ะงงว่ะทำไมอ่ะ ลมมันน่าจะพัดออกนะ แต่ผมพยายามจะเข้าก่อน ยังเอาของมาไม่หมดเลย มันบอกว่ามันมีไอ้นี่อยู่ใช่ไหม ปลากับเห็ด มันฝรั่งกับอันเนี้ยได้อยู่ นั้นเราก็ต้องตกปลาอีกสักรอบหนึ่ง พวกดอกไม้มาทำอะไรวะ อุ้ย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  มาดิ มาดิ สัตว์ เสียดายของอ่ะ บนนั้นยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะ มันมีสมอไหมวะ เริ่มไปกันเรื่อยๆแล้ว โอ้ยพายุมาอีกแล้วอ่ะโอ้ยน่ากลัว อันนี้อะไรอ่ะ อย่างละสองก็ถูกแล้วนี่ แล้วก็ต้องหาปลาแบบนี้ อันนี้หรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องสร้างอันนี้ก่อนแล้วกัน โอ้พายุเข้าอ่ะ ถึงไหมไม่ถึงไอ้เหี้ย โอ้ยทำยังไง ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม พายุโหมกระหน่ำ สรุปอันนี้มันทำยังไง ต้องซื้ออะไรเพิ่มฮะ น่าจะต้องซื้ออันนี้เพิ่มหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ตอนนี้ฉันอยากได้พลาสติกเพิ่ม ขาดพลาสติกอีกห้าอันนะฮะ โอ้โห ตอนนี้แบบคือไรวี่แววอะ ไม่รู้ละ ย่างปลาไปก่อนนั่น ขาดอีกสี่อันหรือเปล่า อุ้ย โอ้โหอนุมองไม่เห็นวะ พลาสติก พลาสติก <coughs> ทะเลที่ไหนวะเนี่ยเฮียทำไมขยะมัน ทำไมพลาสติกมันเยอะขนาดนี้วะ น่าจะได้ครบแล้วมั้ง เออ อันนี้ทำเพิ่มแล้วก็ พลาสติกมีแค่ อุ้ยอุ้ยเกือบไม่ทัน แป๊บนึงนะต้องซ่อมก่อนวะ อะไรวะ ไม่รู้ว่าสร้างไอ้ชื่ออะไรนะที่เก็บของก่อน โอเค เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ยถังขยะอะไรอ่ะ อ่ะแก้วน้ำ ไม่แล้วถังกูว่า แล้วถังขยะกูว่า ฮัลโหล ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์เก็บพลาสติกมาอย่างเยอะเลย ได้ของขวัญมาอีกแล้ว ไม่แล้วประเด็นคือ ถังของขวัญไอ้ถังกูอยู่ไหน อ๋ออันนี้มันสามารถปลูกได้นี่หว่าเนี่ยใช่ไหม แตงโมเนี่ยมันเอาไปทำอะไรวะกินได้ปะชิมดิ อ๋อมันกินได้นี่หว่า อ๋อมันเพิ่มทั้งน้ำเพิ่มทั้งอันนี้เลยว่ะ กินแม่งให้หมดเลยครับผมเปียงสล็อตนะฮะ อ่ะขอแกะดูอีกอันหนึ่งแล้วกัน โอ้โหได้กรอบรูปกูอย่างชอบเลย โอ้โห <coughs> ประเด็นคือ กูจะเก็บถังอันนี้ อ่ะเหลืออีกสองอัน ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะ มันเต็มแล้วมันร่วงเหรอเหรอ เอาไอ้เหี้ยไม่ได้อีกเอา เอารอถังอันนู้นนั่น กล่องกล่องกล่องสมบัติ โอ้โหเชือกบานเลยวะ เอา ปายังไงให้ไม่โดนเอา งงมากเมื่อกี้งงมาก เออเดี๋ยวผมจะต้องเอาพวกเสบียงนะใส่ไว้ฮะ ของที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ ไม่รู้พวกดอกไม้มันเอาไว้ใช้อะไรได้นะอย่าลองดูดิ มันกินได้ปะวะ ไม่รู้มันเอาทำอะไรได้หรือว่าน่าจะเอาเป็น ไอ้นี้ได้หรือเปล่า ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ขอตกปลาเพิ่มด้วยเดี๋ยว อาหารเราจะหมด ตุนเราต้องตุนไว้เรื่อยๆนะฮะ จะต้องหาไม้ไว้เยอะนะเราต้องขยายเพให้มากที่สุดนะฮะ ชิบหายชิบหายแล้ว <laughs> จะตายกูจะตาย ไอ้กล่องสี่เหลี่ยมเหมือนจะได้เชือกมาเยอะอยู่นะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นพวกไม้กับพลาสติกจะเยอะนะฮะ กับอาหารอะไรเงี้ยนี่เห็นไหม เฮ้ยของขวัญได้อีกแล้ววะ เฮ้ยทำไมมันเริ่มได้ของขวัญเยอะจังวะ นี่กูลงเลย โอ้โหเฮียแม่งมีแต่ของประดับ เอา ไอ้เหี้ยผมไม่ได้ซ่อมไว้ดิทำไมมันตอนแรกมันซ่อมไม่ได้เนี่ยอันเนี้ย มันซ่อมไม่ได้เว้ยตอนแรกอะ เฮ้ยเฮ้ยเกาะเกาะกูเจอเกาะ จะเอาไม้ไม่ได้สักอันนะกูอะ สวย ปลา บอกเลยว่าปลาเหี้ยมากนะฮะ โหพลาสติกแม่งเยอะจัดอะ เออมีปลาไหมเนี่ย โอเคมีปลาย่างแล้วก็ เนี่ยปลา
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry.
มา มีอะไรบ้าง
Break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause
สับปะรดเหรอ
you can mold, shape,
ไม่รู้ละเก็บอะไรได้เก็บไปก่อนครับผม
all it takes is some
นานๆจะขึ้นฝั่งทีนึง
your identity, it's mind over everything.
โอ้ยเฮียจะตายอีกแล้ว แตงโมแตงโมแตงโม ฮะ ของเต็มอีกแล้วเหรอ พี่หน่วยอะไรอะ แล้วไม่มีของไอ้นั่นให้ผมเลยเหรอของกล่อง กล่องใหญ่ๆ เฉียเอ้ย แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ ได้พอดีเลย ไหนๆเออมาแล้วขอเอาไม้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ เนี่ย อ๋อ มันต้องตัด มันถึงจะได้หน่วย เอาเรือผมอ่ะ อุ้ยเฮียเรือผมลอยไปนู่น ผมว่าผมไม่รอดเพราะปลาฉลามแน่นอนเลยวะเนี่ย เฮียฉลามอย่าเพิ่งมาฉลาม ไอ้เหี้ยเต็มเต็มหน้ากูเลย เรือไม่รอกูซะแล้ว <coughs>
Inspired by I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never do shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit.
พลาสติกนี่รู้สึกจะสำคัญพอๆกับไม้เลยนะ เดี๋ยวนะ ต้องสร้างไอ้นี้ ผมจะสร้างไอ้นี้เพิ่มวะ ขาดพลาสติกเหรอ โอเค สวย แสดงว่ามันมีที่ปลูกผักผลไม้ด้วยใช่ไหม อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวนะ เออ ผมเห็นอยู่นะ อันนี้ไง ที่ปลูกอาหาร โอเค เออ ผมขอปลูกไว้ตรงนี้เลยละกัน ใช่ไหม อ่ะ แล้วปลูกไงอ่ะ นี่ไง มันคืออะไรก็ไม่รู้ด้วยนะประเด็นน่ะ โอ้โห กล่องนู้นไปแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย กลับไปเอาได้ไหม เฮ้ย อุ๊ย มองไม่เห็นกล่องนี้ได้ไง ของพรึบ ของพรึบ
I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by
เอาชิบหายแล้ว
I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
กินประทังชีวิต กินประทังชีวิต ไอ้เหี้ย
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
เอาให้ตายสิ โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ รอติดตามผมหน่อยนะฮะ ว่า part หน้าผมจะทำยังไงนะฮะ กับการเอาชีวิตรอดฮะ โอ้โห เล่นครั้งแรกก็ถือว่า ปวดหัวพอสมควร ว่าเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะต้องพยายามเติมเชื้อไฟไว้ตลอดด้วยนะเนี่ย ผมขอเอากล่องนี้ก่อนนะ โอ้ยเกือบไม่ได้ พรึบพรึบอ่ะว้ายนิดเดียว นี่แน่ นี่แน่เวนอืมโอ้โห ของแต่งคือเยอะมาก อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า อัพสกอัพ skill อะไรเงี้ยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเริ่มจะสนุกเข้าแล้วสิ ก็คือทำหลังคาทำอะไรได้เลยนะเนี่ย โอ้โห อีกยาวไกลแน่นอนครับผมสำหรับเกมนี้ โอเค ขอบคุณที่รับดูจนจบด้วยนะครับผม ถ้าชื่นชอบยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าจะได้มาเดาจะได้มาช่วยผมเล่นหน่อยนะ โอเค แล้วเจอกัน part หน้าครับ ว่าจะมีความสนุกตื่นเต้นขนาดไหน แล้วเจอกัน bye ครับ ผมว่าเดี๋ยวนะ ผมอยากไปแพนั้น ไม่รู้มันจะไปได้หรือเปล่าก่อนจบผมขอจากไปด้วยตรงนี้แล้วกัน ผมจะไปหาแพนั้นตรงไปแล้ว ตรงไปแล้วไอ้เหี้ยของมีที่เก็บอีกไหมเนี่ย
But I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
ตายเก็บตาย โอเค เจอกัน บายครับผม